ดี๋ยวคนไหนที่ ยังไม่ทันเข้ามาก็ เดี๋ยวคุณครูก็อัดคลิปนะครับไว้ให้ดูย้อนหลังได้นะครับนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเริ่มเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณครู สอนเรื่องอะไรครับจำได้ไหม จำได้ไหมเอ่ย
ติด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 
ได้ยินคุณครูพูดไหมครับชัดไหมชัดไหม
ครูครับผมผมขอเรียนที่หลังได้ไหมครับ ค่ะ
ชัดได้ไม่เป็นไรครับเพราะคุณครูอัดคลิป ไว้นะครับ อ่ะนะครับทบทวนนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณครูได้พูดถึงเรื่องของการย้ายต้นกล้าใช่ไหมครับนะขั้นตอนการย้ายต้นกล้านะคุณครูขอทบทวนก่อนนะครับอันดับแรกก็คืออ่า เมื่อเราเพาะต้นกล้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต้นกล้าก็จะแตก
เลย
ใบจริงประมาณ สามถึงห้า ใบนะครับและเราจึงสามารถที่จะย้าย ต้นกล้านั้นได้นะครับแต่การย้ายต้นกล้าเนี่ย นะครับเราควรที่จะงดน้ำซะก่อนเพื่อให้ต้นกล้านั้นมีความอดทนนะครับนะอันที่สองก็คือเรื่องของการเตรียมนะครับการเตรียม ไม้เล็กๆหรืออาจจะเป็นช้อนปลูกเล็กๆนะครับ ไว้ ในการแซะดินนะครับเพื่อที่จะย้ายต้นกล้าเข้า
คือ
ปลูกใน
วิชาอะไร
ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอ้
นะครับอันที่สามก็คือนะครับการเตรียมภาชนะที่ใส่วัสดุปลูกนะครับก็คือมีมีอะไรอ่ะก็คือมีกระถาง มีดินนะครับโดยแบ่งนะครับกระถางเนี่ย อ่าสองในสามส่วนก็คือแบ่งกระถางเป็นสามส่วนใส่ดินสองส่วนใช่ไหมครับนะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็
อืม
เตรียม
เออ
ต่อจากนั้นนะครับเราก็มีการ
อืม
เตรียมที่จะปลูกได้เลยนะครับนะ ต่อไปนะครับอันที่สี่ก็คือพอเรา แซะดินนะครับไอ้แซะ
ไว้เป็นกินมือ
ต้นไม้ที่มีดินติดอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาปลูกในกระถางแล้วเราก็เอาดินกลบนะครับแล้วก็กดลงเบาๆนะครับแล้วตอนนั้นก็มีการรดน้ำนะครับแล้วก็เอาวางไว้ที่แดดลำไรนะครับ
มันเป็นยังไง ดูน้องหนูดูน้องหนูดื้อมาก
ซึ่งการวางไว้ที่แดดลำไรนี่ก็ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับเดี๋ยว สามถึงห้า วันแล้วเราจึงย้ายเอาไปไว้ในที่ดี แดดจัดนะครับอย่างแดดลำไรนี่ก็คือแดดที่
อ่า
ที่เจอแดดมั่งไม่เจอแดดมั่งนะครับเขาเรียกว่าแดดลำไรนะครับนะอันนี้ก็คือสรุปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ที่เราเรียนเรื่องอการย้ายต้นกล้านะครับนะ
มันเป็นยังไง
วันนี้นะครับมา พูดถึงเรื่องของวันนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของการ ดูแลแปลงเพาะกล้านะครับ นักเรียนได้ยินคุณครูพูดไหมครับได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหม ใครไม่ได้ยิน
โอ้
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่าได้ยินนะครับได้ยินนะครับอ่า
ได้ยินค่ะ
อ่ามาดูนะครับการดูแลนะครับแปลงเพาะต้นกล้าเนี่ยนะครับนะโดยปกติแล้วนะครับอ่าเมื่อเรา อ่า มีการหว่านนะครับ พืชผักลงไปแล้วนะครับเมื่อต้นกล้ามันอ่างอกขึ้นมาแล้วนะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องมีการเจริญเติบโตนะครับทำไงจึงให้ต้นกล้าหรือต้นพืชที่เราปลูกเนี่ยมีการเจริญเติบโตและก็แข็งแรงนะครับพร้อมที่จะถอนย้ายนะครับไปสถานที่เราปลูกหรือเตรียมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในแปลงหรือในกระถางนะครับเราก็ต้องมีการดูแลใช่ไหมครับใช่หรือเปล่า ใช่ไหมอ่าต้องมีการดูแลนะครับหนึ่งซึ่งการดูแลไอ้ต้นกล้าในแปลงเพาะเนี่ยนะครับก็ทำโดยการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับกำจัดวัชพืชกำจัดศัตรูพืชนะครับวัชพืชคืออะไรวัชพืชก็คือ อ่าพวก หญ้านะครับหรือพวกต้นอ่าพืชชนิดอื่นที่อ่ามันขึ้นนอกเหนือจาก ผัก หรือพืชที่เราปลูกลงไปนะครับเช่นเวลาเราปลูกอ่าเราเพาะผักกาดลงไปแต่มีหญ้าขึ้นมามีต้นผักขมขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นวัชพืชนะครับนะส่วนศัตรูพืชนะครับศัตรูพืชคืออะไรศัตรูพืชก็คือพวกแมลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหนอน
ครับสวัสดีครับ
นะครับครับสวัสดีครับไม่ว่าจะเป็นหนอนนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ หรืออ่าเป็นอ่า พวกแมลงเต่าทองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่มันมากัดกินเนี่ยก็คือถือว่าเป็นศัตรูพืชนะครับอ่าศัตรูพืชนะครับนะแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยใช่ไหมนะครับนี่คือการ
แมลงตัว
นี่คือหมายถึงการดูแล แปลงเพาะต้นกล้านะครับนะเพื่อให้ได้ต้นกล้าที่ดีเราก็ต้องมีการทำตามที่คุณครูพูดมาก็คือมีการ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชนะครับเพื่อที่จะให้ต้นกล้าเนี่ยมีการเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับเพื่อที่ผลผลิต จะได้เพิ่มขึ้นหรือได้ดีกว่าเดิมนะครับนะอันนี้คือในเรื่องของการดูแล แปลงต้นกล้านะครับนะอ่ะวันนี้นะครับคุณครูจะขอพูดแค่เรื่องเดียวนะครับเรื่องของการรดน้ำเมื่อกี้นี้คุณครูบอกไปแล้วว่าการที่ทำให้การดูแลไอ้ แปลงเพาะในต้นกล้าที่จะให้ไอ้ดีนั่นแหละก็ต้องมีการ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชนะครับใช่ไหม อันนี้แต่แต่วันนี้นะครับด้วยเวลามันจำกัดนะครับคุณครูก็จะขอพูดเฉพาะเรื่องของการรดน้ำอย่างเดียวก่อนนะครับ
ครูครับผมขอเรียนที่หลังนะครับ
ครับอาทิตย์ต่อไปนะครับคุณครูจึงจะอ่าเริ่มนะครับ
ครูครับผมเลี้ยงน้อง
เริ่มหัวข้อต่อไปนะครับนะอ่ะ
ก่อนได้ไหมครับ
มาดูนะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องการ
ครูครับผมเลี้ยงน้องเสร็จเดี๋ยวผมออกไปเรียนนะครับ
รดน้ำนะครับนะครับรดน้ำนะ
ผมขอออกก่อนนะครับ เพราะผมเลี้ยงน้องอยู่
ครับผม ครับนะครับการรดน้ำนะครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องมีการรดน้ำทุกวันนะครับ เวลารด <coughs> ที่ถูกวิธีก็คือ รดตอนเช้าแล้วก็รดตอนเย็นนะครับนะตอนเที่ยงไม่ต้องรดนะครับเพราะน้ำมันร้อน นะครับเวลาเรารดสมมติว่าเรารดตอนเที่ยงเนี่ยมันอาจจะทำให้พืชเราเนี่ยเหี่ยวเฉาตายได้นะครับนะ ก็คือมีรดเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นสองเวลานะครับ เพื่อที่จะให้ดินมันชุ่มชื้นอ่าพืชผักที่เราปลูกเนี่ยมันจะได้อ่าสดชื่นนะครับไม่เหี่ยวเฉานะครับ อย่างการรดน้ำเนี่ยมันมีอ่ามีวัสดุอุปกรณ์อยู่สองอย่างที่เราคุ้นนะครับก็คือมีอะไรเอ่ยมี บัวรดน้ำแล้วก็มีสายยางแต่ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้เราอาจจะใช้ขันก็ได้นะครับนะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าที่เราจะสถานที่เราจะปลูกที่เราจะเพาะย้ายลงไปเนี่ยนะครับ มันควรจะใช้ วัสดุอุปกรณ์อะไรจึงจะเหมาะสมนะครับเช่นถ้าเป็นแปลงนะครับเราก็ใช้บัวได้ถ้าเป็นในกระถางเล็กๆเราก็ใช้ ขันได้แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเนื้อที่มากกว่านั้นนะครับก็อาจจะเป็นพวกสายยางแต่อะไรก็ไม่ดีเท่ากับบัวเพราะอะไรเพราะบัวเวลาเราลดลงไปเนี่ย <coughs> มันจะมีละอองฝอยใช่ไหมนะครับน้ำมันจะไม่แรงแต่ถ้าเป็นสายยางเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยน้ำมันแรงนะครับมันก็จะทำให้พืชผักที่เราปลูกเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนหรือช้ำได้นะครับนะดังนั้นเนี่ย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอใช้ให้ถูก ถูกวิธีนะครับนะ และ <coughs> เวลารดน้ำเนี่ยนะครับนะไม่ควรจะรดให้มันแฉะ หรือเปียกจนเกินไปเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะอะไรทำไมไม่แฉะไม่เปียกจนเกินไปเพราะอะไรนักเรียนรู้ไหม เพราะว่านะครับ
ต้นไม้จะตาย
เออต้นไม้จะตายเพราะน้ำมันจะท่วมขังนะครับนะแล้วเกิดรากเน่าได้นะครับดังนั้นจึงเราจะต้องลดอ่าพอดีนะครับนะไม่แฉะจนเกินไปนะบางทีเนี่ยบางครั้งมันก็เกี่ยวกับดินที่เราปลูกด้วยบางครั้งเนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราดินเหนียวไปปลูกซึ่งดินเหนียวเนี่ยนะครับมันเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีถ้าเกิดเราไปลดมากๆนะครับน้ำมันซึมลงไม่ทันนะครับมันก็อาจจะขังนะครับ พืชผักที่เรา เพาะเราปลูกเราย้ายออกมาเนี่ยมันก็อาจจะตายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ
แม่แม่ดึงน้องไว้
ทำให้มัน ถูกต้องนะครับนะให้มันไอ
ก็จะออกมาได้ครับ
เหมาะนะครับนะ อย่างต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการรดน้ำนะครับนะนักเรียนรู้จักขั้นตอนการรดน้ำไหมเอ่ยว่ามีการรดน้ำขั้นตอนมีมีอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหมครับ
โอเคครับ
อ่าลองดูหน้าที่ ห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าอ่าลองดูซิมีอะไรบ้างห้าสิบเก้า อ่าขั้นตอนที่หนึ่งครับคืออะไรครับ หนึ่งคืออะไรเอ่ย
อะไรอะครับคุณครู
หน้าห้าสิบเก้าครับลองดูซิขั้นตอนการรดน้ำ
ครับผมผมเพิ่งเข้ามาครับไม่ได้พูดอะไรอะครับคุณครู
อ่าเจอหรือยังครับเจอหรือยัง เจอหรือยัง
เจอแล้ว
อ่าขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเตรียมอุปกรณ์ในการรดน้ำใช่ไหม
คุณครูครับ
อะไร
นะครับ
ครูครับ
อ่าถ้าต้นกล้าต้นเล็กก็ควรจะใช้อะไรรดเอ่ย
ครูครับ
ครับ
บัวรดน้ำค่ะ
ถ้าต้นกล้าต้นเล็กก็ควรจะใช้บัวรดน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ต้นกล้ามันบอบช้ำนะครับ
หนังสืออะไรอะครับ อ้าว
นะถ้ามันแข็งแรงดีแล้วนะครับนะ
ครูครับหนังสืออะไรอะครับ
ก็สามารถที่จะใช้สายยางรดได้เลยใช่ไหมครับ อ่า
คุณครูครับ
หรือบางทีสายยางทุกวันนี้
หนังสืออะไรอะครับ
นะครับ อะไรนะครับ
หนังสืออะไรอะครับ
หนังสือแบบเรียนครับแบบนี้ครับ
ไม่ต้อง เรียกกินนะอย่า
มีไหมเอ่ยมีไหมมีไหมเอ่ย
โอเคครับ มีครับ
อืม
อ่าถ้ามีก็เปิดเลยหน้า
น้ำที่เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเก้านะครับ อ่ะต่อไปนะครับนะเมื่อกี้นี้ครูพูดถึงเรื่องการเตรียมอุปกรณ์อยู่ใช่ไหมนะครับนะสายยางเนี่ยนะครับส่วนมากทุกวันนี้ก็มีการปรับปรับระดับได้นะครับความแรงได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะฉีดเราจะลดนะครับเราก็มีการอ่า ปรับให้มัน ออก น้อยได้ออกมากได้นะครับในสายยางนะตรงนี้ซึ่งก็เป็นการประหยัดเวลาและก็พลังงานของเราด้วยนะครับนะ
ครูครับหนังสือการงานอาชีพใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับอันที่สองก็คือ รดน้ำให้ทั่วแปลงถ้าเราปลูกในแปลงก็รดให้ทั่วแปลงถ้ารดในรดในกระถางก็ ให้ทั่วกระถางนะครับนะจนพื้น มันเปียกชุ่มนะครับไม่แฉะหรือท่วมขังจนเกินไปนะครับนะนี่คือการรดน้ำนะครับอันที่สาม
ครูซันยูครับ
ครับ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
ว่ายังไงครับ หน้าห้าสิบเก้าครับ เจอหรือยังเอ่ย
อ่าหน้า
อ่ะอันที่สาม
เท่าไหร่นะครับคุณซินยู
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ใช่ครับ เรื่องของขั้นตอนการรดน้ำครับ
เจอแล้วครับ
อ่ะอันที่สามนะครับอันที่สามก็คือ
ครูครับผมชื่อพิม
เมื่อเรานะครับหลังจากเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ
ผมชื่อเด็กชายวิชากุมภานะครับ
ก็ต้องมีการทำความสะอาดอุปกรณ์ที่เราใช้ในการรดน้ำไม่ว่าจะเป็นบัวหรือสายยางให้เรียบร้อยนะครับบางทีเนี่ยบัวเนี่ยเวลาเรารดไปนานๆนะครับเราไม่รู้ว่าอันสิ่งที่มันเจือปนมากับน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจจะมีอะไรมีพวกใบไม้นะครับมีอ่าพวกเศษไม้หรือเศษขยะเศษ
เงียบ
ละอองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปอุดตันรูของบัวเวลาเราจะใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะเวลาเราลดเนี่ยมันก็จะออกไม่ไม่ดีใช่ไหมครับตรงไอ้ที่น้ำมันออกไอ้ตรงไอ้ฝักบัวมันเนี่ยนะครับนะดังนั้นเราก็ต้องมีการหมุนออกนะครับหมุนออกแล้วก็ล้วงอ่าเอาพวกเศษ ที่ค้างคาอยู่นั้นเนี่ยออกมานะครับนะหรือถ้าเป็นสายยางก็มีการตรวจดูหัวฉีดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับแล้วก็มีการล้างสายยางถ้ามันเลอะนะครับ พอเสร็จแล้วก็มีการม้วนนะครับเก็บให้เป็นที่ให้เข้าที่อย่างนี้เป็นต้นนี่คือในลักษณะของขั้นตอนการรดน้ำที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการรดน้ำในเรื่องของสายยางแล้วก็ บัวรดน้ำ เข้าใจหรือยังครับเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ อ่าเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจนะครับ
ไปครับ
เรียนได้โทรศัพท์มึงก็ไม่ได้แม่งเล่นแต่เกมอีก
อ่า อ่า มีใครสงสัยอะไรไหมครับมีไหม
ไม่ค่ะ
อ่าไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าวันนี้นะครับเนื่องด้วยคุณครูนะครับมีประชุมคุณครูก็อ่าจึงเข้าก่อนเวลานะครับวันนี้นะแล้วก็จะมีแบบฝึกหัด ตอนท้ายด้วยนะครับนะ อ่า อ่านะครับอ่าก่อนที่จะจบนะครับจะจากกันในช่วง ในชั่วโมงนี้นะครับนะคุณครูก็ฝากเรื่องของสุขภาพนะครับให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับซึ่งอ่าข่าวก็ออกมาแล้วว่ามีอะไรสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับนะมันรุนแรงกว่าเดิมนะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะมา
ใช้ชีวิตประจำวันก็อย่าประมาทนะครับนะนะ
อืม
รู้จักล้างไม้ล้างมือนะครับก่อนจะ รับประทานอาหาร หรือเวลาเราจะออกนอกบ้านก็มีการปิด แมสอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ อ่ะวันนี้คุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณครูก็ขออ่าจบ ในเรื่องของการดูแลแปลง เพาะกล้าแล้วก็วิธีการรดน้ำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
ดีครับ